สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ เมษายนนะคะ คุณได้อัศวินถือถ้วยนะคะ เขาได้ สาม ถ้วย ไพ่ถ้วยทั้ง สอง ใบเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะ อาอาจจะได้เดินทางนะคะ ราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ เดินทางไปรับโชคลาภอะไรแบบนี้ แล้วก็จะหมายถึงความก้าวหน้าของชีวิตด้วย เรื่องความสัมพันธ์ไม่มีปัญหา ถ้าเคยขัดแย้งกันก็จะเคลียร์กันได้ แฟนได้ สาม ถ้วยด้วย เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองข่าวดีนะคะ การปรับความเข้าใจอะไรกันแบบนี้ หรือไม่ก็คู่ไหนที่ไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย น่าจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ หรือมีการวางแผนที่จะไปทำแบบนั้น มี past life relationship แล้วก็ meditation bring answer จะทำอะไรก็ใช้สติเยอะๆนะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป คุณสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันเนาะ คนโสดสนิทมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะ อย่างที่บอกเป็นคู่แท้จากอดีตชาติ ยังไงก็ลองเปิดใจดู คุณอาจจะเจอเขาผ่านทางเพื่อนฝูง หรือไม่ก็โซเชียลมีเดียนะคะ